Go loco, loco.
ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบผมในช่อง STROMBO นะวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็วันนี้ก็มีการอัปเดตครั้งหนึ่งนะครับอืม ก็เป็นการอัพนะครับ ปั๊มน้ำอมฤตเป็นเวลเก้านะครับผม ก็ตอนนี้ก็ปั๊มน้ำมีเวลสิบนะครับผมก็บ้านเป็นเวล เก้านะครับ ก็จะอัพบ้านนะครับ อืมตอนนี้ก็จะแทบจะไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วนะ ก็เหลือคนข้างครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเลยครับ ที่น่าสนใจไปมากกว่านี้ครับซื้อปั๊มน้ำมาแล้วกัน ติดตั้งจังหวะนี้ก็อัพก่อนนะครับก็อัพพลสิบคน โอเคแล้วก็ไปตีเล่นๆดีกว่าครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะตีไม่ยากครับอันนี้ตีถ้าตีเอาตังค์ เพราะมันอัพจรวดอยู่ผมว่ายังไม่ผมยังน่าจะยังตีไม่ได้ ก็อันนี้ก็ ควรที่จะตีได้นะเพราะว่า เอาแค่ตังค์กับอันนี้ก็พอ พอผมว่าพอไหวนะครับ ไม่ อืมยังไงดีวะ เอาเลยบอเอาเลยบอ โอเค ไปข้างล่างครับผมไม่รู้ว่ามันไปไหน พอพอ โอเคก็แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ได้สามดาวมานะครับอืม ตอนนี้ผมไม่ได้เก็บแล้วผมเก็บแค่เงินนะผมก็ อืมได้แค่นี้แหละ ไม่มีปัญญาตีต่อหรอก <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะอัพเป็นพลธนูต่อนะครับที่เป็นฐานครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม บาย